แจ็คกี้เปลี่ยนลุคเป็นสายแซ่บเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนางเอกสาวแจ็คกี้ชาเคอรีนเพราะว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้วและในปีที่ผ่านมาก็ได้แจ้งเกิดแบบสุดปังเพราะต้นกระบองเพชรเต้นได้เรียกได้ว่าชีวิตพลิกผันเลยล่ะค่ะซึ่งแจ็คกี้นั้นก็ได้เปิดใจว่าต้นกระบองเพชรเต้นได้คือน้องบองนั้นเปลี่ยนชีวิตของเธอไปเลยเพราะทำให้หลายคนรู้จักมากขึ้นและมีงานเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าโฆษณาต่างๆซึ่งผลงานละครที่เพิ่งจบไปก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากทำให้แจ็คกี้ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการแล้วล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปลี่ยนลุคเป็นสาวหวานปนแซ่บพอมาในชุดเสื้อตัวจิ๋วซึ่งตรงกลางเป็นรูปวงกลมเผยให้เห็นความเซ็กซี่งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยล่ะค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยลุคแซ่บรับปีใหม่พร้อมแคปชั่นว่าสวัสดีปีเสือเหยื่อมาแล้วจ้าเอาเป็นว่าแฟนๆจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะแซ่บไม่ไหวใจเย็นลูกสวยแซ่บตั้งแต่ต้นปีอย่าให้เป็นเหยื่อจังเลยค่ะสวยค่ะคุณแม่เรียกได้ว่าเป็นชุดหวานซ่อนเปรี้ยวจริงๆค่ะเพราะว่ามองตอนแรกก็นึกว่าเป็นเสื้อตัวจิ๋วธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาก็ตรงแหวกอกตรงกลางนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่กำลังมาแรงมากพอหลังจากที่ได้แจ้งเกิดในฐานะแม่น้องปองก็มีงานเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นละครโฆษณาพรีเซนเตอร์และรีวิวอีกรัวๆเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าสาวแจ็คกี้ก็มีความสามารถโดดเด่นมากทั้งด้านการแสดงการเป็นพิธีกรเลยเชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้เจ้าตัวได้พิสูจน์ความสามารถอีกเยอะเลยล่ะค่ะ